สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะพา นานามาทำ ทรงนี้ครับ เป็น action เลื้อยนะครับ ลายก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ออกแนวคล้ายๆงูเหลือมครับ จะเป็นงูเหลือมก็ไม่ใช่ จะเป็น คือลายจามเอ่อตามจินตนาการครับ ก็ นึกได้แบบไหนก็ทำแบบนั้นครับ โอเคครับ ไปลงมือทำกันเลยครับ
ครับ อันดับแรกเขาก็ให้เราลงพื้นสีเหลืองก่อนนะครับ ลงสีเหลืองอ่อน ระบายให้ทั่วนะครับ ด้านข้างก็เหมือนเดิมครับ ก็ให้ระบาย บางๆลงมานะครับ ลงมาหาส่วนท้อง ให้ค่อยๆระบายนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ อันดับต่อไปเราก็จะใช้สีเหลืองเข้มนะครับ ระบายตรงส่วนหลังด้านบนนะครับ ระบายทับลงไปอีกรอบหนึ่ง ไล่จาก เข้มลงมาหา อ่อนนะครับ เพื่อให้ ตัวเหยื่อมามีมิตินะครับ ครับผม เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะใช้สีน้ำตาลทับอีกรอบครับ
เพิ่มความ เข้มของสีนะครับ ก็เหมือนการวาดรูปครับ ไล่สีจาก สีเข้มไปหาอ่อนนะครับ คล้ายๆแรงเงา เสร็จแล้วก็ จะได้แบบนี้ครับ จากนั้นเรานำสีน้ำตาล มาวาดลายครับ มาขีด เส้น คล้ายๆวงกลมนะครับ แต่ไม่ทำเป็นวงกลมนะครับ ทำเป็นครึ่งวง ขีดมาคู่ๆกันนะครับ คู่กันเป็น วงนะครับ ขั้นตอนนี้จะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า ลงรายละเอียดเยอะนะครับ ขั้นตอนการวาดลาย โดยเฉพาะ เวลาที่เราวาด ลายจุด มันก็ จะช้านะครับ ก็ให้เรา ทำลายไล่ลงมาเหมือนเดิมนะครับ จากใหญ่ค่อยๆเล็กลงเล็กลงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทำให้ทั่วครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ จะ ได้แบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้สีดำนะครับ สีดำมาวาดขอบ เขียนขอบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำแบบนี้ครับ ทำให้ทั่วเหมือนเดิมนะครับ เราใส่สีน้ำตาลตรงไหนเราก็ไปจุด ตรงขอบตรงนั้นให้ทั่วนะครับ เหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกัน สำหรับขั้นตอนนี้เราใช้ไม้แหลมเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เอ่อ เราลงขอบเส้นสีดำ ใช้ไม้แหลมๆ เขียนตรงขอบด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปให้เราจุดตรงช่องว่างนะครับ ตรงไหนที่มีช่องว่าง เราก็ทำจุด จิ้มจิ้มลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด ช่องโหว่นะครับ ทำให้มันมีลายมีมิติอีกเพิ่มอีกแบบหนึ่งครับ แล้วก็จิ้มด้านข้างนะครับ จาก ด้านบนลงมานะครับ จิ้ม ค่อยๆจิ้มนะครับ จิ้มเล็กลงเล็กลง ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะทำตานะครับ ก็ใช้ไม้ตะเกียบทำเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้ว เราก็ จะแต่งลายนะครับ ตรงไหนที่มีช่องว่างนะครับ แล้วก็ ใส่ลายลงไปนะครับ แต่งลาย พยายามอย่าให้มีช่องว่างนะครับ ใส่ลายจุดลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ทำปากนะครับ หรือนาๆท่านไหนไม่อยากทำก็ ไม่เป็นไรครับ อันนี้แล้วแต่เราชอบนะ แล้วแต่ความชอบครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ นำสีขาวมาแต้มนะครับ แต้มตรงตานะครับ คลิปนี้เราจะทำเป็น ตาชั้น ที่สอง จะทำเป็นสีแดงนะครับ เราจะทำตาสีแดงนะครับเราจะไม่ใช้สีทอง เมื่อสีขาวแห้งแล้วเราก็นำสีแดงมาจิ้มทับ อีกทีนะครับให้กบสีขาวเท่าที่จะทำได้นะครับ ทำกบได้ทั้งหมดยิ่งดีครับ อันดับต่อไปก็ จะทำเป็นใส่ลูกตาสีดำครับ เมื่อใส่ลูกตาสีดำก็ถือว่าจบ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องลานานาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ ก็จะนำลายใหม่ๆมานำเสนอให้นานาได้ชมกันเป็นประจำนะครับ จะมีลายแปลกๆใหม่ๆมาให้ทำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ